เจ้าทองดีครับผม ครับพ่อใบโพแม่ อุทัยครับกำลังอาบน้ำอยู่ เดี๋ยวสิขออนุญาตเข้าไปเบิ่งสักหน่อยหนึ่งครับผม ตอนนี้ผมอยู่ศูนย์ ผลิตและก็ทดสอบน้ำเชื้อ กระบือพันธุ์ดีนะครับ ของประเทศไทย อยู่ท่าพระขอนแก่นครับพี่น้องครับ ป้า ทองดี ผมเคยมาถ่ายคลิปเมื่อ ผมตีไว้ประมาณปีหรือ2 ปีที่แล้วนะ
ครับผม
ประมาณปีกว่าแล้วล่ะครับ แต่ว่าทองดีเขายังตัวน้อยๆอยู่นะครับ แล้ว ตัวนี้นะพี่น้องครับ วงเขาโคตรหล่อเลยครับ โคตรหล่อเลยอ่ะ เพื่อที่หันมาให้พี่น้องเบิ่งมาเนาะเนี่ย
มาลูกมามา
หันมาแบบ
มาลูกมามาลูกมา
วงสวยมากอ่ะ ดูสิเพื่อเอิ้นว่าวงเขาพระจันทร์เป็นบ่นี่
มาลูกมา มาลูกมา มาลูกมา
สุดยอดเลยอ่ะ โอ้โห อัน ผมจำไม่ได้เนาะว่าอายุเพิ่นหลายไปแล้วตอนนี้ครับ
ตอนนี้บอครับ
ทองดี
ทองดีหัวหน้าครับ ทองดีตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับผมถาม
ผมต้องไปเบิ่งข้อมูล ผมจดไว้อยู่
ครับ
นี่ครับ แน่นเปี้ยเลยครับ มาเต็มเลยเบิ่งครับ นะฮะ สันข้อมึงครับ <laughs> เล็บสวยครับกีบสวย วงเขารูปรอเลยครับ นะครับพี่น้องหูจักเสื้อสายเพิ่นบ่เนาะเจ้าทองดีเนี่ย ปูยาเพิ่นเป็นไผนะผมอยากให้พี่น้องลองคอมเมนต์เบิ่งนะครับ แต่เพิ่น สุดยอดของพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ในเมืองไทยที่เขามาประจำการอยู่กับกรมปศุสัตว์ ของบ้านเฮาครับ ยาว และก็ smooth สมส่วนครับ วงเขารูปหล่อครับพี่น้องเบิ่งครับ เข้มๆสักหน่อยหนึงเพิ่น อันนี้เพิ่นหม่องอาบน้ำเพิ่น ครับ แล้วก็ลึงก็ หดตัวได้ดีเลยล่ะผมว่านะครับ แล้วก็สันมาเต็มแล้ว ถ้าผมประเมินนี่ แบบนี้นี่ บ่ต่ำกว่า7 <laughs> 7-8 ปีละถ้าว่านะ7-8 ปีประมาณนี้แหละครับ สวยมากนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ สุดยอดของควายของกรมปศุสัตว์ที่นำเขามาหลายปีแล้วครับตัวนี้ครับ เจ้าทองดี สุดยอดเลยครับ อยากให้พี่น้องได้เห็นตัวจริงแบบผมนะ แล้วก็ ถ้าสมมติได้มีโอกาสเนาะครับ ได้ นำเชื้อไป เพื่อที่จะไป ต่อยอดหรือว่าไปปรับปรุงพันธุกรรมนี่นะฮะ สุดยอดมากครับ เจ้าทองดีรอได้ครับนะเขาเพิ่น คุณอาสูงหลายปานใดคุณอานะ
ของผมครับ
ผมเบิ่ง ฮะ
ตอนนี้ผม175ครับ
175ตัวนี้ผมก็ตีไว้ โอ้160ปลายครับผมตีไว้นะ ตัวนี้บ่ต้องเบิ่งสูงดอกครับควายสมัยนี้ครับผมอยากให้เบิ่งความ smooth เหมือนคนคือกันครับ
ครับ
พ่อแม่น้อยหน่อยเด้ แต่ว่าลูกออกมาก็โตใหญ่คือเก่าเพราะว่าอย่างครับเพิ่นได้อาหารได้ โภชนาการที่ดีนะครับควายคือกันครับพี่น้องครับสังเกตง่ายๆว่าเบิ่งไอ้ปลาเงิน ปลาเงินไทยตอนนี้อยู่นิลนีฟาร์มครับ ตัวน้อยหน่อยนะครับสูงก็บ่ได้สูงหลายครับ แต่ว่าเพิ่นให้ลูกมาแต่ละตัวนี่โอ้โหเป็นแกรนด์แชมป์ระดับประเทศ มาหลายๆตัวเลยปลาเงินตัวนี้ก็ อายุเท่าไหร่ล่ะครับ25 ปีแล้วมั้ง นะครับเพิ่นก็ยังได้ผลผลิตได้น้ำเชื้ออยู่น้ำเชื้อก็ พอสมควรอยู่นะผมว่าได้ยินข่าวล่าสุดว่าขึ้นละหลอดละ 3,000 แล้วครับน้ำเชื้อปลาเงิน ชุด10กับ30,000ครับแต่ว่ารีดหมดตลอด <laughs> รีดหมดตลอดครับ แม่นน้องเบ้นมานะ เบ้นสวัสดีครับผมจำได้ป่ะนี่ โอ้ครับ น้องเบ้นครับ จักปีแล้ว
ดีแล้วครับ หัวหน้าขึ้น
โอ้สุดยอดเลยครับผม ครับ เพิ่นกำลังพักผ่อน เจ้าทองดีครับพี่น้องครับจากกรมปศุสัตว์ครับ